สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะครับตีห้าสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าครับ นายกรัฐมนตรีแก้คำพัลวันมาตรการห้าจังหวัดไม่ใช่ล็อกดาวน์ทั้งสมุทรสาครระยองชลบุรีจันทบุรีและตราดยังไม่ถึงกับต้องงดทำกิจกรรมทั้งหมดเหมือนที่มีการระบาดรอบแรก แต่หากไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ก็จำเป็นต้องล็อกดาวน์ ขณะที่ ยี่สิบแปด จังหวัดซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด ถ้าจะเดินทางข้ามจังหวัดก็ขอให้เป็นเหตุจำเป็นเท่านั้น และต้องทำตามมาตรการอย่างเข้มงวด
เพราะฉะนั้นผมก็ยืนยันตรงนี้ว่าห้าจังหวัดที่ว่ามานี้ไม่ใช่การล็อกดาวน์การล็อกดาวน์ที่เคยทำมาก่อนคือการห้ามเดินทางอยู่แต่ในบ้านต่างๆบ้านเมืองก็เหมือนบ้านร้างอ่ะเราไม่ได้ไปถึงตรงโน้นนะเพราะเรามีมาตรการระหว่างทางมาตรการเดินทางเข้าพื้นที่อยู่แล้วนะครับไม่ใช่การล็อกดาวน์ นะ แต่ถ้ามันวันหน้ามันยังแก้ไม่ได้ นะก็คงต้องล็อกดาวน์นะมาพูดให้ชัดเจนเกิดขึ้นกันแล้วกัน
ขณะที่โฆษกสบคหมอทวีสินแจง ห้าจังหวัดเป็นการยกระดับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ย้ำอีกครั้งไม่ใช่ล็อกดาวน์และนี่ไม่ใช่การเลี่ยงคำ
นี่ไม่ใช่ล็อกดาวน์ครับ นี่คือเป็นเรื่องของพื้นที่ควบคุม สูงสุด ไม่ได้เป็นการเล่นคำต้องขอความร่วมมือกับสื่อมวลชนทั้งหลายได้เข้าใจนะครับ ไม่ได้ต้องการอะไรตรงนั้นเลย ต้องการอำนวยความสะดวกในช่วงเวลาที่เราต้องเผชิญกับการ เอ่อเรื่องของโรคติดต่อนี้เท่านั้น ล็อกดาวน์ไม่ได้มีการพูดคุยกันเลยนะครับ แต่พื้นที่ห้าจังหวัดที่ว่านี้จะถูกเข้มงวดจะต้องเอ่อรถบัสทุกคันต้องเช็คทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะ มันจะละเอียดมากขึ้น
นอกจากนี้สบคแจงละเอียดพื้นที่ควบคุมสูงสุดทุกจังหวัดต้องทำเหมือนกันปิดสถานที่เสี่ยงห้ามนั่งกินในร้านอาหารตั้งแต่สามทุ่มถึงหกโมงเช้าห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน ต้องมีการตรวจคัดกรองการเดินทางข้ามจังหวัด หากเป็นพื้นที่สีแดงไปสีแดงด้วยกันก็ต้องมีด่าน ยิ่งถ้าเป็นพื้นที่สีแดงไปสีส้มต้องมีด่านเข้มข้นมากขึ้น งดการเดินทางข้ามพื้นที่เว้นแต่มีเหตุจำเป็นหรือขนส่งสินค้า และต้องจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม จังหวัดสามารถออกมาตรการที่เข้มงวดกว่าสบคได้แต่จะอ่อนกว่าไม่ได้ ขณะที่จังหวัดเชียงใหม่ใช้ยาแรงสั่งปิดผับทุกแห่ง สิบสี่ วันเริ่มวันนี้เป็นต้นไป หลังพบรายล่าสุดเป็นเด็กเสิร์ฟร้านวอร์มอัพทำงานอยู่ในโซนผับจุดนั้นอากาศถ่ายเทไม่สะดวก ด้านสาวที่ติดโควิดวัย ยี่สิบห้า ปีขอโทษชาวเชียงใหม่ โพสต์แจงไทม์ไลน์ละเอียดยิบ เปิดใจกับทีมข่าวเป็นคนชอบเที่ยวไม่ได้ตั้งใจที่จะติดโควิดไม่เหมือนโจรยิงกราดที่เขาตั้งใจฆ่าคน และยืนยันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับชายวัย สี่สิบสี่ ปีที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
นั้นหนูหนูกลับมาจากบ้านญาติพี่สาวนะคะ
ค่ะ
ระหว่างทางกลับเชียงใหม่หนูเป็นคนขับรถเนาะแล้วหนูก็รู้สึกแบบปวดเมื่อยอะค่ะนิดนิดเดียวนะมันไม่ไม่ไม่ค่อยมากอะค่ะแล้วตอนช่วงที่หนูทานข้าวหนูหนูรู้สึกว่าแบบหนูตัวร้อนคือตอนที่หนูไปวัดไข้ที่โรงพยาบาลก็มี สามสิบแปดจุดสี่ แล้วอะค่ะอ่าพูดหมดแล้วค่ะตั้งแต่มีทีมแพทย์กับกรมควบคุมโรคโทรมาบอกหนูก็เปิดลำโพงคุยกับเขาไปด้วยเล่าไทม์ไลน์ให้เขาหนูก็ไล่ทักไปบอกคนที่หนูไปเที่ยวด้วยล่าสุดใกล้ๆตัวแล้วหนูก็ไล่กระจายบอกไปเรื่อยๆค่ะหนูคิดว่าหนูบอกครบหมดแล้วอะค่ะตอนนี้ทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวหนูคือผลเป็นลบหมดเลยค่ะแล้วคนที่เขาเข้ามาโพสต์ inbox มามาหรือว่าคอมเมนต์นะคะมันเป็นคำพูดที่มันเหมือนว่าแบบหนูอ่ะไม่ใช่คนดีนะแบบเป็นอะไรทำไมถึงแบบไล่เที่ยวนั่นนี่ไปปล่อยเชื้อไปเรื่อยอะไรเงี้ยค่ะหนูเป็นคนปกติอะค่ะซึ่งแบบชอบเที่ยวไปเที่ยวต่างจังหวัดไปอะไรปกติแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าเราได้รับเชื้อตั้งแต่เมื่อไหร่อะค่ะหนูไม่รู้จริงๆว่าหนูรับเชื้อมาจากที่ไหนก็ขอให้เขาแบบอย่าอย่าว่าไปทางที่ผิดคือคือแต่ละที่ที่หนูไปอะค่ะมันมันเป็นเป็นบ้านเพื่อนบ้านญาติเงี้ยค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจจะจะแบบว่ารู้ว่าตัวเองเป็นโรคแล้วไปแพร่เชื้อค่ะ
สบคแถลงผู้ติดเชื้อเพิ่มรายใหม่ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คนไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมและมีจังหวัดไข่แตกติดเชื้อเพิ่มสองจังหวัดคือสิงห์บุรีและจังหวัดน่านทำให้ติดเชื้อรวมทั้งสิ้นห้าสิบหกจังหวัด ด้านสมุทรสาครยังหนักวันเดียวพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สี่ร้อยเจ็ดสิบ คนน่าห่วงมีเด็กสองขวบติดด้วย อธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ระบุถึงการแพร่ระบาดกลุ่มก้อนขนาดใหญ่ของสมุทรสาครพบว่าแพร่กระจายไปยัง สี่สิบห้า จังหวัด ขณะที่การลงพื้นที่ตรวจเชิงรุกโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่สมุทรสาครจะใช้มาตรการควบคุมการระบาดเชิงพื้นที่เช่นเดียวกับตลาดกลางกุ้งคือดัดแปลงพื้นที่ภายในโรงงานนั้นๆเป็นสถานที่กักกันและตั้งโรงพยาบาลสนาม ส่วนผู้ติดเชื้อในจังหวัดระยองตั้งแต่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกสาม ถึง สาม มกราคม หกสี่ รวม สี่ร้อยยี่สิบหก คนในจำนวนนี้เชื่อมโยงกับสถานที่เล่นการพนัน ห หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน รองลงมาเป็นบ่อนไก่ สิบเอ็ด คน ทำให้ต้องยกระดับมาตรการในสมุทรสาคร ระยอง ชลบุรี จันทบุรี และจังหวัดตราด เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ด้านนายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวร รองอธิบดีกรมควบคุมโรค ระบุถึงสถานบันเทิงและร้านอาหารย่านปิ่นเกล้า ที่พบว่าวันนี้มีผู้ป่วยเพิ่ม แปดสิบสอง คน จากเดิมที่มี ห้าสิบห้า คน ล่าสุดกาญจนบุรีพบผู้ป่วยติดเชื้อ สอง คน โดยทั้งสองคนมีความเกี่ยวข้องกับบ่อนการพนันย่านปิ่นเกล้า จึงวอนนักพนัน นักเที่ยวอย่าปกปิดข้อมูล
ในส่วนของสมุทรสาครเราพบว่าเกิดจากปัญหาแรงงานลักลอบผิดกฎหมาย มีการแพร่ระบาดเนื่องจากอยู่กันอย่างแออัด ส่วนระยองนี่การแพร่กระจายจะไปหลายจังหวัดเช่นเดียวกัน แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ภาคตะวันออกนะครับ โดยสัมพันธ์กับบ่อนการพนัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บ่อนไก่ สิบเอ็ด พวกนี้เป็นความเสี่ยงสูงนะครับ ไม่ควรจะมีต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นในการควบคุมทางสบคได้กำหนดตรงนี้จุดนี้เป็นจุดควบคุมสูงสุด และเข้มงวดมาก
จึงขอให้ประชาชนนะครับที่มีโอกาสได้เข้าไปที่บ่อนการพนันนะครับหรือมีโอกาสสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่ไปบ่อนการพนันได้ทราบว่านี่เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของการติดโควิดในระยะนี้ดังนั้นขอให้คนที่มีอาการป่วยและมีประวัติดังกล่าวให้ข้อมูลที่เป็นจริงกับเจ้าหน้าที่ถ้าหากท่านไปอยู่ในสถานที่ดังกล่าวนะครับและยังไม่มีอาการป่วยนะครับก็ขอให้สังเกตอาการตัวเองที่บ้านเป็นเวลา สิบสี่ วันแต่ถ้ามีไข้ไอเจ็บคอน้ำมูกจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสนะครับก็ขอให้ไปรับการตรวจที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับ
สั่งเด้งรายวันเส้นบ่อนแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ล่าสุดผู้การตราดพลตำรวจตรีเสถียรบุญค้ำเข้ากรุแล้วต้องไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคสองขาดจากตำแหน่งเดิม ด้านผบตรพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขยอมรับมีข้อมูลการลักลอบเล่นการพนันในหลายที่ตำรวจก็ทราบดีแต่ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดได้
ก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะไม่ไม่ดีพอเท่าที่ประชาชนคาดหวังนะครับเราก็ยังยืนยันว่าเราจริงจังกับเรื่องปัญหาพวกนี้แต่ช่วงที่ผ่านมาอาจจะทำได้ไม่ดีนักก็เดี๋ยวก็ต้องไปรัดเข็มขัดกันนะครับเราก็ต้องต้องเร่งรัดแล้วใครที่เกี่ยวข้องก็ต้องถูกจัดการเราเราไม่เราไม่เว้นนะครับคือคำอ้างเนี่ยนะครับเขาทำกิจกรรมพวกนี้เขาต้องอ้างแน่นอนจะรู้จักไม่รู้จักก็ต้องอ้างเขาก็ต้องอ้างหมดอ้างใครได้ที่ใครกลัวก็อ้างคนนั้นนะครับแต่เราไม่ได้ทำงานโดยเพราะว่าเราไปกลัวว่าใครเขาอ้างอะไรเราก็ทำอย่างนั้นข้อมูลมีนะครับก็มีเหมือนที่ท่านท่านมีกันแต่การดำเนินคดีเป็นอีกเรื่องหนึ่งพยานหลักฐานเนี่ยเราเราถึงเวลาจะหาใครมาเป็นพยานยันในศาลหาได้ไหมหรือพยานอะไรที่เป็นเส้นทางการเงินก็ดีนู่นนี่นั่นก็ดีผมก็พูดตรงๆนะครับว่าไม่ใช่ง่ายก็ฝากใครที่ทำอยู่ก็
ฝากไปถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังขอให้ระวังตัวไว้ คาดโทษถ้าพบอีกผู้บังคับบัญชาระดับสูงต้องถูกพิจารณาความผิดด้วย ด้านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสั่งการล่าตัวผู้กระทำผิดนายทุนผู้ที่อยู่เบื้องหลังให้มีการเปิดบ่อน
เพราะสถานที่ก็ตามสถานที่ใดก็ตามที่เป็นบ่อในการแพร่เชื้อแพร่ระบาดในประเทศไทยต้องขจัด ให้มากที่สุดนะครับผู้ที่เป็นนายทุนผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้อำนวยความสะดวกผู้ละเว้น นะครับในการปล่อยปละละเลยพวกนี้จะต้องถูกลงโทษนะครับแล้วใช้มาตรการทางกฎหมายทุกฉบับที่มีอยู่นะครับอันนี้ก็ขอย้ำเตือนไว้ด้วยนะครับรัฐบาลให้ความสำคัญในเรื่องนี้ และวันนี้ก็ที่ระวังที่สุดก็คือการออกไปเล่นการพนันในประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งมีบ่อนอยู่รอบบ้านเราเป็นจำนวนมากนะครับอันนี้ก็สั่งให้ จุดตรวจต่างๆตามแนวชายแดนช่องทางเข้าออกได้มีการกวดขัน นะครับห้ามไม่ให้ไปการไปเล่นการพนันนอกประเทศโดยเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนรู้ตัวอยู่แล้วใครไปเล่นในบ่อน นะแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปติดตามลงโทษพวกนี้เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเข้าไปหาแพทย์เข้าไปหาจุดตรวจสอบคัดกรองเพราะตัวเองเข้ามาในพื้นที่เสี่ยงต้องรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบสังคมไปด้วยครอบครัวตัวเองด้วย
ตำรวจปฏิบัติการเข้มค้นบ่อนกลางกรุงแต่กลับเจอแค่บ่อนลมโดยบุคคลอาคารคอนโดมิเนียมย่านปิ่นเกล้า ที่คาดว่าเป็นบ่อนลอยฟ้าตรวจสอบบริเวณชั้นแปดมีป้ายเป็นห้องจัดเลี้ยงสัมมนาติดอยู่แต่ด้านในมีเพียงเก้าอี้และโต๊ะวางอยู่ไม่พบอุปกรณ์เล่นการพนัน รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลหัวหน้าชุดพันตำรวจเอกธีรชัยชำนาญหมอเผยการตรวจสอบครั้งนี้มาจากกระแสในโซเชียลว่ามีบ่อนลักลอบเปิดกลางกรุงแต่สุดท้ายไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย ด้านผู้ดูแลอาคารยอมรับว่าหลายปีก่อนเคยเป็นบ่อนการพนันจริงแต่เลิกไปนานแล้ว ปัจจุบันใช้เป็นห้องจัดการประชุมสำหรับลูกบ้านและจัดงานเลี้ยง ส่วนอีกจุดตำรวจนำกำลังบุกค้นสถานที่เป้าหมายสองแห่งย่านดอนเมือง จุดแรกคือสนามฟุตซอลเกียรติดอนเมืองซอยสงประภาหนึ่งไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย จุดที่สองภูมิเฮาส์หรือฟินเฮาส์ซึ่งเปิดเป็นห้องพักรายวันริมถนนสงประภา พบว่าดัดแปลงเป็นสถานที่ลักลอบเล่นการพนันจริง ด้านในนั้นพบอุปกรณ์เล่นการพนันจำนวนหนึ่งแต่ไร้วี่แววนักพนัน พบเพียงผู้ดูแลเป็นหญิงชาวกัมพูชาหนึ่งคนและนายอำนวยเกียรติดอนเมืองเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเก่า จึงแจ้งข้อหาให้ที่พักพิงและรับคนต่างด้าวหลบหนีเป็นผู้จัดให้มีการเล่นการพนันเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
คนไทยยังต้องรออีกเกือบสามเดือนถึงจะได้ฉีดวัคซีนกันโควิด สิบเก้า นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเผยครม.อนุมัติงบจัดหาวัคซีนปลายเดือนมีนาได้ล็อตแรก แปดแสน โดสสำหรับประชาชน สี่แสน คน เมษาได้อีก หนึ่งล้านโดสพอกับประชาชน ห้าแสน ปลายเดือนพฤษภาอีก ยี่สิบหก ล้านโดสสำหรับ สิบสาม ล้านคน ยืนยันทั้งหมดต้องผ่านมาตรฐานอย.ของไทยและต่างประเทศ สั่งจองวัคซีนจาก แอสตราเซเนกา สามสิบห้า ล้านโดสจะเพียงพอกับคน หกสิบหก ล้านคน แบ่งฉีด สอง ครั้งต่อ หนึ่ง คน
ทั้งหมดเกือบหกสิบ หกสิบล้านคนที่ได้รับการฉีดตามระยะเวลาที่วัคซีนเข้ามานะครับ มันต้องฉีดคนละสอง สองโดสนะครับห่างกันสี่สัปดาห์ทยอยฉีดไปทันทีรับวัคซีน ในการที่จะให้กลุ่มหนึ่งกลุ่มใดอันนี้เป็นตามมาตรฐาน นะครับของกรมควบคุมโรคนะครับในการดำเนินการที่สำคัญที่สุดคือผู้ที่อยู่หน้างานผู้ที่อยู่ใกล้ชิดผู้ ตรวจสอบคัดกรองหรือผู้ที่ ป่วยเจ็บในเรื่องของโควิดนะครับก็ต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้ก่อนนะครับประชาชนผู้สูงอายุประชาชนที่มีกลุ่มโรคเรื้อรัง และอื่นๆนะครับที่มีความจำเป็นก็เราก็เปิดโอกาสให้ภาคเอกชนสามารถที่จะจัดหาได้แต่ต้องผ่านมาตรฐานรับรองของอย.นะครับอยู่ในความควบคุมการใช้ไม่ว่าจะลงมาเอกชนหรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ผลข้างเคียงในสัดส่วนอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะครับก็ต้องติดตามอันนี้คือความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในการใช้วัคซีนในระยะนี้นะครับวันนี้ก็มีการฉีดในหลายประเทศด้วยกันหลาย ยี่ห้อด้วยกันนะก็ต้องติดตามทุกประเทศแหละครับผมต้องการให้คนไทยปลอดภัยมากที่สุดนะครับ
ส่วนบุคลากรทางการแพทย์และกลุ่มเสี่ยงสูงจะได้รับวัคซีนเข็มแรกกุมภาพันธ์จากจีน สองแสน โดส เข็มที่สองเดือนมีนาคม
ดอนเมืองผวาพบ สิบแปด โรฮิงญาซุกบ้านเช่าท้ายตลาดช็อกตรวจพบติดโควิด เจ็ด คน โดยทั้งหมดนั้นเดินทางมาจากรัฐยะไข่ประเทศเมียนมาหลบเข้าไทยผ่านช่องทางธรรมชาติตรงชายแดนแม่สอดจังหวัดตากช่วงปลายปีที่แล้วและต้นปีที่ผ่านมา มีนายหน้าและขบวนการนำพาตัวเข้าไทย เสียค่านายหน้าคนละ หกพัน บาท ทั้งที่ตลอดเส้นทางมีด่านคุมเข้มสูงสุดโควิดตั้งจุดตรวจแต่กลับเล็ดรอดถึงใจกลางกรุง ชาวบ้านชุมชนประเสริฐเปรมประชาเล่าว่าเห็นคนมาไขกุญแจโซ่ที่ล่ามประตูหน้าบ้านเช่าพาชาวโรฮิงญาทั้งหมดเดินเข้าไปในบ้านเช่าก่อนที่จะล็อกกุญแจล่ามโซ่ปิดเอาไว้จึงตัดสินใจแจ้งประธานชุมชนก่อนที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่
นายมันไขประตูไขโซ่เข้าไปอ่ะกลุ่มแรกกลุ่มแรกเดินมาก่อนก็เกือบสิบคนน่ะเดินเลยไปเพราะว่ามันไม่เห็นเจ้านายมันเปิดประตูไอ้คนที่พามาเปิดประตูเข้าไปแล้วไอ้คนที่ดูต้นทางนะพากลุ่มที่สองเข้าไป พากลุ่มที่สองเข้าไปแล้วไอ้กลุ่มที่เดินไปทีแรกก็กลับมาเข้านี่หนูก็ดูตั้งแต่ เขาเปิดประตูจนเขาปิดไฟจนเขาล่ามโซ่ไปเสร็จเนี่ยหนูถึงลงโหขาสั่นหมดเลยเห็นน่ะแต่เขามาอยู่นานแล้วนะบ้านหลังเนี้ย เกือบสองเกือบสองเดือนไอ้ที่พามาว่าไอ้นั่นน่ะที่พาสิบแปดคนนี่มามาตอนห้าทุ่มมันห้าทุ่มครึ่งวัน
ตำรวจตรังปืนโหดยิงผิดเป้าหมายสาดกระสุนถล่มรถชาวบ้านคิดว่าเป็นคนร้ายกระสุนเจาะรถรอบคันยางล้อหลังแตกสองเส้นทำภรรยาคนขับบาดเจ็บ คุมตัวสามีและน้องสาวที่นั่งมาในรถไปสอบสวนทั้งหมดขวัญผวางงและตกใจเกิดอะไรขึ้น สรุปยิงผิดคันจริงๆครอบครัวผู้เสียหายจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
หนูก็ว่าเอาตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เห็นมีรถตำรวจจอดอยู่แล้วถึงแกเออแกก็เลยหักหัวกลับมาเพื่อจะถามตำรวจที่อยู่ข้างหน้านั่นนะคะและพอจะอ่ากำลังจะถามเขาแล้วก็เขาตำรวจคนนั้นก็วิ่งตำรวจที่อยู่ฝั่งนู้นเขาเขาก็ยิงมาเลยค่ะ ยิงรัวเลยค่ะ ยิงเหมือนแบบว่าคนที่เก็บกดอะไรมานานแบบนี้ค่ะเพราะพวกหนูก็คืออยู่ในรถแล้วก็ก้มอยู่แบบนี้เลยว่ายอมเลยยอมเลยเพราะทั้งที่พวกหนูก็ไม่ได้รู้ว่าเรื่องอะไรมันเกิดจากอะไรความเป็นมาใช่ค่ะ
ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลย
สมมติว่าพี่ชายหรือว่าพวกหนูเป็นอะไรไป พวกเขาไม่สามารถที่จะมาใช้ชีวิตเอาเอาชีวิตใครมาได้อะค่ะ ทดแทนได้หนูขอความเป็นธรรม และก็หนูก็ไม่ยอมเหมือนกันเอาไงก็คือเอาจนตายเหมือนกันค่ะ
สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้มีเหตุสามีภรรยาทะเลาะกันที่กระบี่ สามีใช้ปืนบังคับให้ภรรยาและลูกวัยสิบสามขึ้นรถแล้วไปสาดกระสุนใส่รถตำรวจทำให้ตำรวจและผู้ใหญ่บ้านบาดเจ็บแล้วก็ขับรถหลบหนี ตำรวจห้วยยอดที่ตรังเข้าใจผิดเห็นว่าเป็นรถสีขาวยี่ห้อเดียวกันพยายามสกัดจับเป็นที่มาของการสาดกระสุนผิดคัน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังพลตำรวจตรีสันทัศน์วินสนเข้าเยี่ยมผู้เสียหายกล่าวขอโทษกับเหตุที่เกิดขึ้น ระบุในฐานะผู้บังคับบัญชาขอรับผิดทุกอย่าง ส่วนเรื่องทางคดีลักษณะเช่นนี้ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไป
หนุ่มเพชรบูรณ์หลอนคิดว่าเพื่อนบ้านแจ้งตำรวจมาจับยาบ้าสุดท้ายบุกเข้าไปข่มขู่ถึงบ้าน นายณวัฒน์แก้วดวงใจหนุ่มเพชรบูรณ์ผู้เสียหายนำภาพจากกล้องวงจรปิดบอกว่าถูกนายวิเชียรเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม บุกเข้ามาพร้อมกับมีดขู่ว่าจะขอเอาเงินอ้างว่าตนนั้นติดหนี้ จากนั้นบังคับให้ตนเข้าไปอยู่ในรถยนต์ของตัวเอง และพยายามค้นทรัพย์สินใต้เบาะรถจักรยานยนต์ของตน
ดีเขาเปิดเรียกชื่อผมก่อนนะแล้วก็เปิดประตูรั้วเข้ามาถือมีดมาทำท่าจะแทงผมแล้วก็บอกว่า เอาหนี้กูมาเป็นหนี้กูเอาเงินกูมาอะไรอย่างเงี้ยพี่ แล้วก็ แล้วก็ขู่ให้ไปขึ้นรถยนต์ให้ให้กลับบ้าน แล้วก็ แล้วก็สักพักก็ ถีบโมไซค์งัดโมไซค์ถีบโมไซค์ แล้วก็พอผมเห็นลูกผมออกมาจากบ้านผมก็ห่วงผมก็ ปิดรถยนต์มันบังคับให้ไปอยู่ในรถยนต์เนาะแล้วผมก็เลยออกจากรถยนต์แล้วก็ปิดล็อกรถพอดีได้จังหวะล็อกรถพอดีแล้วก็ บอกมันว่าเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนมันเลยปล่อยไป
ภายหลังเจ้าหน้าที่คุมตัวนายวิเชียรได้สารภาพสาเหตุที่บุกเข้าไปคุกคามเพื่อนบ้านเพราะหลังจากออกจากคุกในคดียาเสพติดไม่มีงานทำจึงรับยามาขายอีกครั้งแต่ทุกครั้งที่รับยามาก็จะมีตำรวจบุกมาตรวจค้นทำให้ต้องเทยาบ้าลงโถส้วมขาดทุนซึ่งเพื่อนบ้านมีกล้องวงจรปิดจึงคิดไปเองว่าเพื่อนบ้านคนนี้เป็นคนแจ้งตำรวจ
คือเราไปเอายาคือยายาม้าเนี่ยนะ
ผมไม่ได้เอาไปเอาครับมีน้องมาให้ครับ
เอามาให้ขายหรือมาให้อะไร
เอามาให้ขายคือผมไม่มีตังค์ใช้อ่ะผมก็โมโหผมก็ถีบรถเขาไล่เขาผมเห็นแววตาเขาเหมือนคนรั่ว <laughs> ผมก็เลย ละละมีดลง
อืม
แล้วก็บอกไล่เขาก็ไปในรถผมจะเปิดเบาะเขาไงทำท่าทำทางเหมือนแบบจะเผารถเขาอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อคือจะทำขู่เขาเฉย
ทำขู่เขาเฉยๆครับก็เขาต้องแจ้งอยู่แล้วแหละแต่ผมอยากจะให้รู้ไงว่าแกล้งผมอย่างเงี้ยแกล้งทำไมอะไรอย่างนี้ไงผมเข้าใจของผมอย่างงี้ไง
ๆอืม มาคือขู่
ก็คือผมรวมๆแล้วที่ผมทำงานมาเนี่ย
อืม
ที่ผมเจ๊ง
หนุ่มเชียงใหม่ทะเลาะกันเรื่องงานแชทท้าทายกันบังเอิญไปเจอกันที่สี่แยกสาดกระสุนใส่อีกฝ่ายบาดเจ็บ วงจรปิดจับภาพ มือยิงลงมาจากรถสีขาว คันสีดำพยายามหนี แต่ไม่ทันสุดท้ายมือยิงสาดกระสุนใส่รถ คนขับรถสีดำบาดเจ็บกระสุนเข้าหัวไหล่ซ้าย ล่าสุดตำรวจจับมือยิงได้แล้วที่บ้านพักในอำเภอสันกำแพง
สุดสลดย่าพาหลานชายวัยเพียงสองขวบไปรับพ่อที่ได้รับอภัยโทษออกจากเรือนจำแต่ถูกรถกระบะทับตายก่อน ศพนั้นเจอบริเวณฝั่งตรงข้ามเรือนจำกลางจังหวัดตากผู้เสียชีวิตคือเด็กชายธนวัฒน์วัยเพียงสองขวบสี่เดือนเสียชีวิตข้างล้อรถกระบะ โดยย่าและลุงของเด็กชายร้องไห้ไม่ได้สติ นายสุเทพประถมเป็นคนขับรถกระบะเผยมารับลูกชายออกจากเรือนจำเหมือนกันในขณะที่เลี้ยวรถและถอยตั้งลำไม่ทันมองจึงเหยียบทับร่างเข้าอย่างจัง ด้านญาติของเด็กชายเผยพาหลานชายมารับพ่อเป็นครั้งแรกเพราะตั้งแต่หลานเกิดผู้เป็นพ่อไม่เคยได้เจอหน้าและไม่เคยได้อุ้มลูกเลยสักครั้ง วันนี้จะเป็นวันแรกที่ได้พบเจอกันแต่หลานกลับต้องมาตายเสียก่อน
เอาอีกแล้วกระบะขับตัดหน้ารถโรงพยาบาลคนขับเบรกตัวโกงพยาบาลกำลังช่วยชีวิตผู้ป่วยหัวขมำ ภาพอีกมุมเป็นวงจรปิด เห็นชัดกระบะเหมือนพยายามตัดหน้า ล่าสุดคนขับกระบะเข้าพบเจ้าหน้าที่แล้วบอกหยุดรถไม่ทัน ขอโทษทั้งคนขับฉุกเฉินโรงพยาบาลและขอโทษสังคมต่อไปจะไม่ทำแบบนี้
เลยไปไปกดบัตรประชารัฐเพื่อก็ไปเอาของมาพอดีพอเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็จะกลับบ้าน <coughs> จะกลับบ้านเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่า จะต้องไปซื้ออะไรรถผมก็เลยวิ่งตรงออกไปเลย แต่ว่าพอไม่เห็นรถแล้วแต่ผมก็หลีกเลี่ยงอะไรไม่ได้ เพราะมันกระทันหัน พอดีผมก็ รีบเบี่ยงซ้ายออกไปให้รถพยาบาลได้วิ่งไปสะดุด แต่ผมก็ขอโทษด้วยว่าที่ผมทำไปผมก็ยอมรับ <coughs> และ
เอ่อแล้วก็มีจิตรู้สึก
มนแคนแก่นคูนนักร้องลูกทุ่งอีสานชื่อดังเจ้าของฉายาบ่าวเสียงสุดสแนนเจ้าของผลงานเพลงอย่างคำว่าฮักมันเหี่ยถิ่มใสและเจ้าตั๋วว่าฮักอ้าย
ทิมสาย แล้วคนที่ว่าฮักหลาย มือนี้หัวใจ เอาไผ มา
ครองแชมป์ยอดเข้าชม YouTube ในไทยปี สองพันยี่สิบ อันดับหนึ่งเฉียดพันล้านวิวอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านวิวแซงหน้า Blackpink เกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีชื่อดังระดับโลกไปกว่า สองร้อย ล้านวิว โดย Blackpink อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ล้านวิว ด้านมนแคนได้โพสต์ขอบคุณแฟนเพลงที่ติดตามรับฟังทุกบทเพลงจนคว้าอันดับหนึ่งมาครอง